ถ้าเกิดเรายังสงสัยอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ Hosting ธรรมดา Cloud Hosting Cloud Server หรือว่า Dedicated Server ดี เออ มันมีเต็มไปหมดเลย เลือกยังไง มาหาคำตอบกันเลยครับ
BorntoDev
โดยสาระในวันนี้ผมเราจะมาบอกกันนะว่าเออถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะทำเว็บของตัวเองนะครับหรือว่าอยากจะทำกิจการของตัวเองมีระบบที่ให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกหลากหลายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกแรกของเราครับที่เราคุ้นชินกันดีนั่นก็คือคำว่า hosting ครับแน่นอนครับถ้าเกิดเราต้องการทำเว็บแล้วให้คนภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามาได้ด้วยนะเราก็จำเป็นที่จะต้องฝากไฟล์ข้อมูลเว็บไซต์ของเราพวกนี้เนี่ยไว้บนอินเทอร์เน็ตครับเพื่อให้คนอื่นๆคนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงไฟล์ไฟล์นั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปไฟล์คลิปวิดีโอหรือไฟล์หน้าเว็บไซต์ของเรานะฮะเหมือนกันเลยครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือสิ่งที่มันแตกต่างนะของ hosting เนี่ยคือราคามันค่อนข้างที่จะถูกครับถ้าเทียบกับบริการในรูปแบบอื่นๆเนาะแน่นอนครับด้วยความที่ราคาถูกเนี่ยแล้วก็ขนาดพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอเนาะสำหรับคนที่ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับไฟล์หน้าเว็บมี ห้า หน้า สิบ หน้า มีผู้ใช้งานอาจจะหลักร้อยคนต่อวัน แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับสำหรับ hosting เนาะแต่เดี๋ยวก่อนคำว่า hosting มันก็จะมีคำว่า cloud hosting เข้ามาอีกเออสองอันนี้มันต่างกันยังไงคำตอบง่ายๆเลยครับก็คือว่า cloud hosting เนี่ยปกติแล้วนะถ้าเกิดว่าเอาเป็นแค่ไม่ใช่ทำเพื่อแบบ marketing นะแค่เป็น keyword ในทางการตลาดนะมันหมายความว่า hosting ของเราเนี่ยครับผมสามารถปรับขยายได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดไฟล์ที่เก็บนะผมใน Server เราเอ้ยวันนี้เนี่ยอยู่ๆเราอยากจะมีวิดีโอเข้าไปเพิ่มต้องการเพิ่มขนาดก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายกว่าการที่เป็น hosting ธรรมดานั่นเองนะครับต่อมาตัวที่สองครับผมเรามาดูคำว่า วี พี เอส หรือว่า Virtual Private Server กันครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะขยับออกมาจาก Hosting นิดนึงนะ นั่นก็คือเหมาะนะผมสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ทรัพยากรเยอะขึ้นมาหน่อยครับ อาจจะหลักร้อยหลักพันคนนะครับ แต่ข้อดีจริงๆของ วี พี เอส เนี่ยผมจะต้องบอกว่ามันคือในเรื่องของการที่เราสามารถ config หรือว่าปรับแต่งข้อมูลได้ตามที่เราต้องการครับ ง่ายๆเลยครับ Virtual เนี่ยมันมาจากคำว่าการจำลองครับ มันเหมือนกับการจำลองคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปไว้บน Server ไปบนอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วเราสามารถลงโปรแกรมติดตั้ง Server เกมหรือว่าทำอะไรก็ได้ครับ เปรียบเสมือนว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์เราเครื่องหนึ่งเลยนั่นเอง พอมาถึงคำนี้ครับ มันก็จะมี วี พี เอส Cloud เออมัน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  Cloud อีกแล้วเนาะเออมันเป็นยังไงนะฮะคำตอบก็คือว่า วี พี เอส Cloud คล้ายๆกันครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเราสามารถปรับแต่งทรัพยากรได้ณเวลานั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ต้องการที่จะใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นในชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็สามารถแก้ไขได้นะตอนนั้นเลยนั่นเองเนาะซึ่งตัวเนี้ยราคาก็จะขยับจาก Hosting ธรรมดาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับก็จากปกติ Hosting เนี่ยก็จะอยู่ปีละประมาณพันกว่าบาทพันหนึ่งร้อย พันสองร้อยแต่ถ้าเป็น วี พี เอส Cloud ก็จะตกเดือนละ แปดร้อย เก้าร้อย เห็นปะราคามันกระโดดมาเกือบสิบเท่าเลยนะครับตัวต่อมาผมก็คือ Dedicated Server ครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยนะ หรือรวมถึงต้องการที่จะให้ข้อมูลเนี่ยอยู่กับตัวเรานั่นเองครับ เพราะว่า Dedicated Server ก็คือเครื่อง Server หนึ่งเครื่องเนาะที่เราซื้อมาเป็นของตัวเราเองเลย ไม่ได้ไปเช่าเขาไม่ได้ไปยืมเขาใช้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งไว้กับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะผมให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ ซึ่งถามว่าเหมาะกับใครก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการ private ข้อมูลบางส่วนนะเนาะหรือว่าต้องการที่จะซื้อครั้งเดียวแล้วก็ เสียค่าบริการต่อยอดเนี่ยไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะนะครับ
แต่ว่าก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือโอเคมันเป็นของเรานะฮะแต่ข้อเสียนั่นก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะผมข้อดีเนี่ยก็คืออ่าเป็นของเรานะครับจะปรับแต่งยังไงก็ได้เอาฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นออกลูกนี้ออกก็ทำได้ครับแต่ว่าก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราก็จะต้องมีทีมเทคนิคผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในการมา maintenance เครื่องเนาะแน่นอนว่าอาจจะต้องจ้างแอดมินหรือว่าคนที่เป็นทำระบบ system ต่างๆนั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับผมก็คือ Cloud Server นั่นเองครับ พวกนี้เนี่ยเหมือนกับ Server ทุกประการเลยครับ แต่บางครั้งเราไม่รู้นะว่าข้อมูลของเราอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องไหน แต่ว่าเขาจะทำการจัดสรรทรัพยากรให้ครับ เราบอกได้เลยนะว่าเฮ้ยต้องการที่จะเอากี่ core แรมเท่าไหร่นะผมฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ ลง โอ เอส เป็นแบบไหน ปรับแต่งได้หมดเลยครับ เรียกได้ว่าเหมือนกับเราเช่า Server นั่นแหละ แต่ว่าเขาก็จะมีผู้ที่ดูแลรักษาดูแลบริการบำรุงนู่นนี่นั่นให้ ไม่ต้องไปยุ่งกับฮาร์ดแวร์เองนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าข้อดีเยอะขนาดนี้ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียครับผมก็คือสิ่งที่เราได้ยินมาอย่างเงี้ยมันอาจจะจับต้องไม่ได้ไงความรู้สึกเป็นเจ้าของอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าความปลอดภัยในการใช้งานนะผมหรือรวมถึงการสร้างแอปพลิเคชันทำเป็นเกม Server เลยไม่แตกต่างกันครับใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับเรียกได้ว่าองค์กรใหญ่ระดับโลกเนี่ยเกมที่เป็นเกมออนไลน์ที่ฮิตฮอตกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Apex เนี่ยหรือว่าเป็นเกมของทางฝั่ง Steam เนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับผมก็ใช้ Cloud Server กันทั้งสิ้นครับทั้งหมดนี้ผมก็เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะแต่ว่าจะต้องบอกนะว่าแต่ละตัวทางเลือกเนี่ยก็จะมี choice ราคาที่แตกต่างกันออกไป สรุปสั้นๆก็คือถ้าเกิดใครทำแค่เว็บไซต์ขายของทั่วๆไป คนใช้งานหลักร้อยคนต่อวัน hosting อาจจะเพียงพอครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการวิเคราะห์ข้อมูลขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะมีคนใช้งานอาจจะหลักพันคน หรือว่าต้องการที่จะติดตั้งโปรแกรมอื่นๆ เขียนแอปอื่นๆเพิ่มเข้าไปเนี่ย วี พี เอส อาจจะเป็นคำตอบครับและสุดท้ายถ้าเกิดว่างานเราเติบโตจริงๆทำงานในระดับ corporate จริงๆ Cloud Server ก็เป็นเรื่องที่ดีในการเลือกใช้งานครับพูดอย่างนี้เหมือนมีสปอนเซอร์ใช่ไหมไม่มีครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ตอนนี้ไปแล้วฮะไปทำอะไรไปหาตังค์ต่อครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย